สู้ ออกสตาร์ทไปแล้วครับ ที่น่าจับตามองครับ3คันในแถวหน้า ในระดับหัวแถวของเมืองไทยครับ
Holeshot มาแล้วครับหมายเลข 42 ครับ
42 ค่ะ
42 นะครับยศธรสาตรีครับเอเซอร์วิสเทคทีม เอาอีกแล้วเอเอาอีกแล้ว ยศธรสาตรีนี่ถือว่าเป็นหัวหมู่หัวเรือของ
ชาวแก๊ง
ทีมเอเซอร์วิสเทคทีมเลยนะครับ
ครับผมแล้วก็ qualify เป็นอันดับ 2 นะฮะ
ครับ
qualify เป็นอันดับ 2
เอบิ๊กไบค์การาลิควิดโมลี่ไอดีเฮลเมตช่างเป้ทีมกฤษดาพรหมนิกรอยู่ไหนครับกฤษดา147ขี่ตามหลังมาอยู่ครับโอ้โหแม่ทีมไอดีปีนี้ทำโลโก้รถสวยมากเลยมองเห็นชัดตั้งแต่ดาวอังคาร เอาละครับ1 2 3นะครับ ใน run แรก42 147และ177ปะ177สุริยา เดี๋ยวนะสิริชัยยวนเกิดเหรอ
มาแล้วครับ
177สิริชัยยวนเกิดครับเด่นการดิต RCB อูมา
ตอนนี้
AM Bike Shop Racing Team
หนึ่งรอบสนามแล้วนะคะ
จากสุราษฎร์นะอำเภอกาญจนบุรีขึ้นไปแล้วครับ
โอ้อันดับเปลี่ยนแล้วครับ
เอาเกิดอะไรขึ้นครับ
147 ยืดออกไปแล้วครับ
โอ้โห ทิมเลยครับแสงอย่างไรเยื่อใย
มีอาการครับมีอาการเบรกหนักมีอาการนะฮะ ไปครับเข้าโค้ง
อาการนี้
100R ไปแล้วฮะ
โอ้โห
รถตั้งตรงนะครับ max speed พับเข้าไปแล้วครับ
แหมสปอนเซอร์2ตัว2ยี่ห้อติดสติกเกอร์ซะแบบ
ครึ่งคันฮะ
พื้นที่โฆษณา
แบ่งคนละครึ่ง
ชัดเป๊ะ
ตามไปแล้วครับ
เอาแล้วครับ บีกลับครับ ไม่ยอมครับเอเซอร์วิสครับหมายเลข42 ยศธรสาตรี
ยศธรสาตรีครับไม่ยอมครับ
บอกแล้วครับเขาเป็น
กฤษดาก็ไม่ยอมเหมือนกันครับ S1 ครับตามติดไปแล้วครับ
ในขณะที่สิริชัยยนต์เกิดเด่นกันดิตขี่อยู่ข้างหลังก็บอกไม่เป็นไรน้อง
แล้วแต่เลย
น้องไปกันก่อนเลยนี่ เดี๋ยวถ้าพี่ขึ้นไปพี่แบบน้องเดี๋ยวพี่หมด
รถหมดหรือคนหมดครับ
คนหมดครับผมครับโอ้เด่นการดิตนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ
นี่เมื่อเช้าเจอแกนะแกบอกว่าแกมาเดินเล่นเฉยๆนะแกบอก
สำห รับคนอายุ 40 กว่าอย่างเด่นการดิต
เอาละครับ
เอาละครับในระดับผู้นำตอนนี้ครับ ยศธรสาตรีและกฤษดาพรหมนิกรครับเอบิ๊กไบค์การาดลิควิดโมลี่กับเอเซอร์วิสทีมครับใครรู้ชื่อเล่นใน2คนนี้พิมพ์มาบอกพี่ทีว่า42กับ147เนี่ย
แล้วเว
จะได้ไม่ต้องประกาศชื่อจริงยาวๆ
ลาก็สูสีกันมากด้วยนะ
อ๋อบอมนี่เบอร์บอม42โอ้ เอา147ชื่อ A นะบอมกับ A นะครับเอาเพื่อนบอมเพื่อน A กระหน่ำพิมพ์มาเลยนะจ๊ะเพื่อนบอมเพื่อน A
เน็ตใครแรงก็พิมพ์มา
บอมกด1ครับ A กด2
ไม่ใช่ก็พิมพ์เบอร์มาเลยนะครับเพื่อนบอมเพื่อน A รีบต่อ Wi-Fi ข้างบ้านเลย ขณะเดียวกัน
มาแล้วครับเข้ามา S1 นะฮะ147
ใครเป็นเพื่อนเด่นช่วยพิมพ์หน่อยนะรถจะได้แรงขึ้น <laughs> โอ้โหตอนนี้ครับขับเคี่ยวกันอย่างเมามันเลยครับแล้ว
เกมด้านหลังก็ดูเดือดไม่แพ้กันนะฮะ
ที่นี้นะครับ เจอรถนอกรอบหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม อ่ะมาดูสรุปในรอบ2รอบแรกครับ ถ้า
รอบ
ดูจากสถิติและเวลา total time เนี่ยรถของกฤษดาเร็วกว่านะครับเร็วกว่าอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็ top speed เนี่ยอยู่ที่ 117.143 เร็วกว่ารถของยศธรสาตีฉะนั้นถ้ายศธรจะเร็วได้กว่าจะต้องเป็นรถที่คล่องตัวกว่าครับเพราะรถของกฤษดาแรงจริงๆครับ
รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ไฮไลท์ของเรารุ่นหนึ่งจริงๆเลยนะคะสำหรับรุ่นสปอร์ต 200 cc Class A
ใครเพิ่งขี่ผ่านจุดตัดสตาร์ทวะไอ้หนุ่มเกียร์เดียว <laughs> กูสงสารเมื่อกี้มันลากจนกล่องตัดแล้วอ่ะ โอ้โหพ่อหนุ่มเกียร์เดียว เอาละครับ เอหรือบอมครับ147นอนนานอนมานอนมาไม่ใช่นอนนา เอาครับ42ครับ พี่เอสู้ๆนมกล่อง2ลังฮะเป็นนักแข่งเพื่อนนมกล่องเนี่ยนะ โอ้ เอาแล้วครับตอนนี้ครับ3
Sportbike 200 cc Class B นะครับ Sportbike 200 cc Class B นำรถไปที่ปากทาง pit ด่วนเลยครับ Sportbike 200 cc Class B
อ้าว
Sportbike 200 cc Class B นำรถไปที่ปากทาง pit Please bring your bike to the gate. Please bring your bike to the gate.
ตอนนี้ ตำแหน่งมีการ ตอนนี้มีตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว
ผ่านไปแล้วครึ่งทางครับตอนนี้ผู้นำเป็นรถของยศธรนะครับกฤษดา
เหลืออีก3รอบสนามค่ะพี่
เอาละครับบอมแซงเอขึ้นมาแล้วครับตอนนี้
หนูเข้าใจแล้ว
ได้ยินใช่ไหม
หนูเข้าใจแล้วว่า
เพราะหนุ่มเกียร์เดียวสู้ชีวิต
ว้า
ลักษณะเนี้ย คันเกียร์หลุดแต่จิตใจมันต้องการใฝ่หาอะดรีนาลีน
เขาสู้มาก
ไม่เอารถเข้าพิษ
ถูกต้อง
แต่อยากให้รถเข้าใจว่าพี่ยังไหวอยู่ <laughs> ละเบอร์15นะ วิ่ง5เกียร์เยี่ยม โอเค
เป็นไงล่ะ
very good เอาครับ กำลังจะเจอรถนอกรอบครับ และแน่นอนครับอุปสรรคอยู่ตรงนี้ครับ
ฝากประชาสัมพันธ์อีกรอบ
147แซงขึ้นมาแล้วนะครับ
นี่เป็นเกมของกลุ่มหลังนะครับหมายเลข15ที่บอกว่ามีรถมี6แต่ใช้ได้5นะครับเกียร์4 หาย
ครับ
เอาละครับตามกันมาติดๆครับ
อ๋ออันนี้นี่กลุ่มด้านหลัง
กลุ่มหลังครับกลุ่มหลังฮะ
ขอโทษทีครับโทษทีครับ โอพีขอจับกลุ่มผู้นำให้หน่อยครับ เอาแล้วครับ
หมายเลข 15กับ888ต้องสู้กันเพื่อโพเดียมนะฮะ
147ครับกฤษดา ไล่ยศธรสาตรีแบบติดไม่คิดชีวิตเลยครับ
เหลืออีกหนึ่งรอบสนามค่ะพี่อุ้ย
เวลาต่อรอบนี่รถของยศธรนะครับกับทีมงานของเอเซอร์วิสเร็วกว่านะครับและ
Sport Bike 200 cc Class B ครับนำรถไปที่ปากทาง
top speed ก็ เร็วกว่า
pit เลยครับ Sport Bike 200 cc Class B นำรถไปที่ปากทาง pit ครับ
แต่ดูทรงเอขี่
ไม่เรา
ดีมากนะครับ
ต้องไม่ใช้ทรง A ฮะ
อ๋อต้องไม่ใช้คำว่าทรง A เหรอครับเราใช้ทรง A อย่างนี้ไม่ได้เหรอครับดูทรงว่า
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
A ขี่ดีอะไรเงี้ยทรง A ไม่ได้ เอาแล้วครับพี่ตรงนี้โอ้โห
โอ้ยเฉือนกันหน้าเส้นเลยฮะ
ต้องยอมรับครับเอเซอร์วิสแรงจริงๆครับแล้วบี้มาตรงนี้ครับไหนมาโค้งนี้แล้วขึ้นมาแล้วครับลึกอันตรายโอ้ยพอคุณเอ้ยจิตใจทำด้วยอะไร
โค้งหนึ่งครับ
โอ้โห
ไปแล้วครับขึ้นเนินครับขึ้นเนิน
147พยายามที่จะนะครับ over limit ของการเข้าโค้งและการเบรกเพื่อจะแซง 42 ขึ้นไปแลกทุกอย่างแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้บอกเลยว่าหวาดเสียวสุดๆครับ
แล้ว
จิตใจของเอมันสุดจริงๆ
รอบสุดท้ายนี่เป็นรอบลุ้นระทึกจริงๆนะคะว่าในกลุ่มผู้นำนะ
โอ้ เมื่อกี้เอแลกแล้วนะครับแลกแบบอันตรายเลยนะครับผมนี่เสียวแบบเอาง่ายๆกั้นหายใจเลยครับเมื่อสักครู่นี้
ใช่
มาแล้วครับ S1 ครับจุดเปลี่ยนของสนามอยู่ตรงนี้แล้วครับ
เพราะ
S1 และ S2 นะครับหมายเลข 42ยศธรศาสตรีนะครับนำเข้าไปแล้วนะฮะในโซนของ S2 นะฮะ
ถ้าเรื่องพลิกรถนี่ผมบอกเลยว่ายศธรสาตรีมีพรสวรรค์ครับ
นี่ครับ
ดีครับทีนี้ถ้าจะแรงกว่าจะแซงได้ครับ
ตามมาครับตามมาติดครับ
กฤษดาต้องขึ้นตรงนี้แล้วไม่เบาคันเร่งครับนี่แหละครับไล่มาแล้วครับ
จังหวะโค้งสุดท้ายครับติดล้อหลังมาแล้วครับ
ไปแล้วครับ ทางตรงน่าจะแรงกว่าครับดูครับกฤษดาขึ้นมาแล้ว
เฉือนไหมครับเฉือนไหมครับ
แล้ว รอบสุด
โอ้โหพลังหมูแดงนะฮะ
โอ้ไม่ทันครับ โอ้โหมันจริงๆครับคู่นี้ อันดับหนึ่งเอเซอร์วิสเทคทีม ยามาฮ่า YZF R15
ค่ะ
ทีมงานเอเซอร์วิสนะฮะเขาบอกว่าสนามนี้สิ่งใหม่ที่เขามีคือสติกเกอร์หมูแดงที่อยู่ข้างรถนะครับ
หมูแดง
อ่า
นะครับยศธรศาสตรีครับ
อันดับ
อันดับ2นะครับกฤษดาพรหมนิกรเอบิ๊กไบค์การาดริควิดโมลี่ไอดีเฮลเมตบายช่างเป้ทีมครับ อันดับ3เฮ้ยจริงเหรอ โอ้โหผู้สูงอายุได้อันดับ3ครับสิริชัยยวนเกิดครับ YZF R15 RCB Uma AM Bike Shop Racing Team ครับ
รุ่นต่อไปนะครับ Sport Bike 200 cc Class B นะครับ Sport Bike 200 cc Class B นำรถไปที่ปากทาง pit ด่วนเลยนะครับถึงเวลาแล้วครับ Sport Bike 200 cc Class B นะครับนำรถเข้า grid ได้เลยนะครับนำรถเข้า grid ได้เลยครับ
กับพี่ดอกเน้นย้ำให้เอาคูปองมาลงเรา
Lucky Draw นะครับ Lucky Draw ใครเข้ามาในสนามแล้วยังไม่ได้หยอดกล่องนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับ บริเวณหน้าโต๊ะผู้ประกาศนะครับ จะมีกล่องให้หยอดนะครับ เรียนเชิญมาหยอดกล่องได้เลยนะครับสำหรับบัตร Lucky Draw นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมฝั่งตรงข้ามนะครับ ท่านผู้ชมฝั่งตรงข้ามที่อยู่บนอัศจรรย์นะฮะอัศจรรย์หรืออัฒจันทร์
ค่ะ อัฒจันทร์ค่ะ 700,000 ท่านตอนนี้นะ
อัฒจันทร์ ครับผมถ้าสนใจจะมาเล่นเกมนะครับ รับรางวัลจากเราเดินข้ามมาได้เลยนะครับ เดินข้ามมาได้เลย
ก็ไม่ใช่รางวัลอย่างเดียวนะคะเราก็มีกิจกรรมภายในงานนะคะมีบูธ food truck ด้วยนะกิจกรรมในงานที่เรามีในวันนี้นะคะเป็นเกมปาโป่งแตกมันยัน circuit ค่ะของเราก็จะมีกิจกรรมปาโป่งนะคะมีทั้งหมด4เซตด้วยกันนะคะ ตั้งแต่50 บาทขึ้นไปค่ะคุณสามารถร่วมกิจกรรมรับของรางวัลกับเราได้นะคะเน้นย้ำนะคะอย่างที่พี่ซีแจ้งนะคะสำหรับท่านใดที่เข้าร่วมงานมาแล้วนะคะยังมีคูปองจับรางวัล lucky draw นะคะแล้วยังไม่ได้เขียนนะคะ รบกวนเขียนชื่อแล้วก็มาหย่อนกล่องรุ้นรับรางวัลกับเราได้นะคะกล่องตั้งอยู่ที่โต๊ะหน้าประชาสัมพันธ์นะคะ รุ่นถัดไปนะคะจะเป็นรุ่น Sport Bike 200 cc Class B นะคะซึ่งรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นไฮไลท์ของเราอีกรุ่นหนึ่งเช่นกันนะคะดุเดือดเผ็ดมันมากสำหรับรุ่นนี้ค่ะพี่ซีด
ครับผมสำหรับรุ่น Sportbike 200 cc Class B นะครับ เกือบเต็ม grid นะฮะ 26 คันนะครับ 26 คัน
ซึ่ง
และรุ่นนี้จะมี
ค่ะ
Class Limit เป็น Time Limit อยู่ด้วยนะฮะ เป็นเวลา
ค่ะ
1 นาที 25 วินาทีนะครับ เรียนเชิญครับทีมงานครับ ทีมงานของนักแข่งทุกท่านครับ ทีมงานของนักแข่งทุกท่านเดินเข้าไปเลยครับ เดินเข้าไปเลยด้วยความเร่งด่วนนะครับ เดินเข้าไปเลยด้วยความเร่งด่วนนะครับ ขออนุญาตนะครับรองเท้าแตะรองเท้าแตะไม่ให้เข้านะครับ
ค่ะรองเท้าแตะนะคะ
รองเท้าแตะไม่ให้เข้านะครับ เพราะว่าเผื่อมีน็อตมีอะไรหลุดมันร้อนนะครับรองเท้าแตะเข้าไม่ได้นะครับ เรียนเชิญแล้วครับ เรียนเชิญทีมงานของนักแข่งทุกท่านนะครับ